วันนี้มาเลี้ยงหลานนะคะ แล้วก็มาปักตะกร้า ชุด ชุดนี้นะคะป้าติ๊งสั่งมาจาก ที ที Live นะคะ เปิดเดี๋ยวนี้เปิดฟีดจะง่ายมาก เราเปิดไลฟ์ปุ๊บไหนโลล่ามาเข้ากล้องเลยเขาโลล่าบ๊ายบายกล้องหน่อยเหรอ โลล่าบ๊ายบายกล้องหน่อยเร็ว
วันนี้โดลาเลนวอลเลสเลย
ชุดที่ได้ก็จะประมาณนี้เลย นี่วันนี้มาเลี้ยงหลานเราก็เลยมาถ่าย วันนี้ใส่ชุดนี้มาเลี้ยงหลาน ใส่สบายมากเลย เป็นสีขาวนะคะ แล้วเป็นสายเดี่ยวนะคะ มันเป็นสายไหมแบบนี้
มาหม่ำมัม
Okay.
อ่ะ เดี๋ยวมีพาไปพาไปคุย มากินกัน
Mama two.
โลล่าเก่งมากเลยลูก
Mama two.
น้องย่ามากินข้าวเร็ว อ่าลงไปเล่นข้างล่างกัน
Where's Mom?
โลล่า
Mommy? Where's Mom on the
อยู่ไหนอะลูก
Where two?
แล้วโลล่าไป